เวลา 14:40 น.วันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งกรมศุลกากรกระทรวงการคลัง ดำเนินการจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยกรมศุลกากรเป็นหน่วยงานที่ถือกำเนิดตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรขาเข้าขาออกเป็นรายได้ของแผ่นดิน ทำให้งานศุลกากรเจริญเติบโตทันต่อการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองและสถานการณ์โลก นำพาประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรือง ทัดเทียมอารยประเทศ ตราบจนปัจจุบันเป็นเวลา 149 ปี พระบรมรูปที่จะจัดสร้างมีขนาด1เท่าครึ่งพระองค์จริง พระอิริยาบถประทับพระราชอาสน์ พระหัตถ์ทั้งสองวางบนพระเพลา ทรงพระแสงกระบี่ ฉลองพระองค์จอมทัพ ทรงพระภูษาโจง เมื่อแล้วเสร็จจะประดิษฐานบนแท่นฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์บริเวณด้านหน้าอาคารหนึ่ง กรมศุลกากรเขตคลองเตย